สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ของคุณออกมาดีๆ แล้วก็มี energy ดีๆ แล้วก็แม่นยำนะวันอาทิตย์ 3 ใบเลยค่ะ คนวันอาทิตย์มี The World นะคะ มี Temperance นะคะ มี 6 เหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์วันนี้ก็สวยๆ ดวงสวยๆนะคะ ไม่มีอะไรมากนะ คุณทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะวันนี้เนาะนะคะ มีเทวดาคอยอวยชัยให้พรอยู่ใน safe zone นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ภายในองค์กรในบ้านในอะไรก็แล้วแต่ที่คุณ อยู่นะคะนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือวันนี้นะคะนะมีเรื่องของการทำบุญให้ทานนะคะ มีการแบ่งปันนะคะ หรือว่ามีการดูแลบริวารเป็นอย่างดีนะคะ ในตัวคุณด้วย หรือวันนี้เพื่อนอาจจะชวนทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอาทิตย์นิดนึง ระวังเรื่องแบบปุบปับฉับพลัน ระวังการเปลี่ยนแปลงที่มันปุบปับฉับพลันนิดนึง หรือการทำให้ตกอกตกใจนะคะ วันนี้นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์3ใบค่ะ คนวันจันทร์มีเด็กถือดาบนะคะ มี5ดาบนะคะ และ เด็กถือเหรียญนะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะ เจ้าชะตาได้ไพ่ใบนี้ต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ คือตอนนี้คุณมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป ไม่ค่อยฟังใครนะคะ บางทีมันโชว์ ความเป็นเด็กของเรา มันโชว์ความไม่โตของเรา งั้นก็ต้อง safe look นะคะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังนะคะ พูดให้น้อยคิดให้เยอะนะคะ แล้วก็อย่าเอาแต่ใจนะคะ หรืออีกในหนึ่งท่านอาจมีการเดินทางแบบเดี่ยวๆ วันนี้ต้องไปโซโล่ที่ไหนสักอย่างหนึ่งนะคะนะหรือว่าอาจจะมีการเดินทางนั่นแหละนะคะบางคนนะคะวันนี้ดาบเยอะนิดนึงเนาะนะคะ ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างนะคะ เป็นวันแบบว่าเนาะที่แบบว่า ท้าทายนะคะ มี5ดาบก็วันนี้นะคะทำอะไรทำด้วยตัวเองไม่ต้องหวังพึ่งใครเลยนะคะ ไม่ต้องไปขอร้องให้ใครช่วยนะคะ เพราะมันไร้ผลนะคะนะมีเด็กถือเหรียญมาให้วันนี้ก็ตามนั้นค่ะ ได้สตางค์นะคะนะก็มีเรื่องดีการเงินดีนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษ เรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะ อาจจะมีการขยับขยายเพิ่มเติมนะคะ มีซื้อแฟรนไชส์มีการขยายกิจการนะคะ มีการออกไปดิวลูกค้าออกไปพบปะลูกค้านะคะ หรือต้องทำงานแบบไม่อยู่กับที่นะคะนะไปจ่อมตรงนู้นไปจ่อมตรงนี้นะคะ ไป position นู้นแวะ position นี้ไป station นู้นมา station นี้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะทำงานแบบไม่นั่งโต๊ะไม่อยู่กับที่นะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร3ใบนะคะ คนวันอังคารมี8ดาบนะคะ อ้าวห้าไม้เท้าทะเลาะกับใคร อ่ะแต่คิงเหรียญนะสนไหมล่ะ แคร์ไหม ยืมตังคนวันอังคารนะคะเขาบอกว่าคนวันอังคารช่วงนี้อึดอัดคับใจนะคะไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจนะคะอึดอัดอึดอัดหายใจไม่ค่อยโล่งท้องเท่าไหร่นะคะนะ นะคะอาจจะมีเรื่องของความเครียดด้วยนะคะสถานการณ์มันตึงๆตอนนี้นะคะมีเรื่องของความเครียดความกังวลความยุ่งยากวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะนะอาจพบเห็นนะคะอาจได้พบเห็นหรือเข้าคุกวงในในการ <laughs> เข้าไปคุกวงในในการ ทะเลาะหรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันได้นะคะอาจมีการถกนะคะมีการ discuss กันเกิดขึ้นนะฮะนะมี คิงเหรียญค่ะนะคะสุดท้ายแล้วก็เนาะได้ตังค์นะคะเรื่องของการเงินดีนะคะนะมีความมั่นคงทางการเงินนะคะอาจได้พบเจอนายทุนนะคะหรือมีผู้ใหญ่เปย์ให้นะคะหรือมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาผู้ใหญ่ที่แบบว่ามาคบกับเราหรือว่ามารักเรามาเอ็นดูเราเนี่ยแกมีสตังค์เยอะก็เป็นได้นะคะเป็นนายทุนได้เลยนะคะกู้ได้เลยนะคะไม่มีตังค์ก็ขอกู้ <laughs> นายทุนคนนี้ได้เลยใครมาบอกว่าเอ็นดูน้องน้องกู้เลยค่ะนะคะได้หมดนะคะหรือปรึกษาธนาคารแบงก์อะไรก็ช่วงนี้ได้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่ากินอยู่ดีมีความอุดมสมบูรณ์นะคะนะตามนั้นเลยไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ต่อไปคนวันพุธนะคะ3ใบ คนวันพุธ มาถึงก็ถือตังเลยนะตายแล้วคนวันพุธ นะ1เหรียญอีกต้องพูดให้ไหมว้ายเงินเงินเงิน3เหรียญตายอ่ะคุณวันพุธตายอ่ะ ถือไหวไหมเงินนะคะเงิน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 นะคะคุณจะได้เงินนั่นเองนะเงินจากตรงไหนที่ละเฝ้ารอนะคะแถม มันพูดยากนะคุณนะคุณจะได้แบบยังไงรู้ไหม บ้างได้แบบเฝ้ารอนะคะเงินที่เป็นเงินที่เฝ้ารอแต่ว่าได้แน่ๆนะคะบ้างได้แบบบุญหล่นทับฟลุกนะคะบ้างได้แบบมีคนมาหามาสู่นำมาให้หรือ มีคนมาอุดหนุนกำไรนะคะ ทั้ง3แบบนี้คุณจะได้แบบไหนก็ได้หรือบางคนได้ทั้ง3แบบเลยก็เป็นได้วันนี้เงินทับค่ะนะคะเนาะจะตายไหมคะ <laughs> จะไหวไหมคะนะ ตามนั้นนะมีโชคค่ะวันนี้เรื่องการเงินนะคะนะจะโชคมากโชคน้อยก็แล้วแต่ดวงใครพื้นดวงใครพื้นดวงมันเด้อนะคะบางคนได้เยอะบางคนได้น้อยบางคนได้250อะไรก็ว่าไปนะคะก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ได้2.5 ล้าน ตามนั้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษไม่พูดเยอะเงินไพ่มันดีนะ เขาบอกว่า เหนื่อยหน่อยนะคะแต่สำเร็จได้เป็นอย่างดีขอให้ใช้ความอดทนนะคะนะบางคนรอนะคะบางคนต้องรอบางคน รอมานานแล้วก็สำเร็จแล้วนะคะเขาบอกว่างานช้างานยากแค่ไหนเนี่ยคุณก็ทำมันได้หรือว่าที่ผ่านมารอมานานแค่ไหนวันนี้แหละค่ะได้เสียทีนะหายเหนื่อยไหมคะนะประมาณนั้นนะคะ นะคะ อ่ะตามนี้ไม่พูดเยอะไพ่ดีอยู่แล้วนะคะนะต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสก็มีเงินนะ นะคะ Empress ก็มา นะคะ และสุดท้าย6ถ้วยนะคะ เขาบอกว่า คนวันพฤหัสเนี่ยนะคะ2เหรียญเงินเข้าบางคนเดินทางนะคะนะมีเรื่องของการเดินทางบางคนมีเรื่องของการเงินนะคะไหลหมุนเวียนเป็นอย่างดีนะคะเมเนจดีๆอยู่ได้อีกนานนะคะก็คือไม่อดไม่อยากเงินเข้าตลอดตลอดนะคะถึงมันเข้ามาแล้วมันจะออกไปบ้างแต่มันก็เข้านะคะนะมี The Empress นะคะเรื่องของความเป็นอยู่ดีนะคะสุภาพสตรีบางคนตั้งครรภ์นะคะนะบางคนเนี่ยได้กลับบ้านบางคนได้ ดูแลบริวารของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะบางคนได้พบรักพบเจอกับคนต่างวัยก็ว่ากันไปนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่าระวังเรื่องของความขัดแย้ง ความวุ่นวายยุ่งยากในวันนี้จะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะคะจะมีเรื่องของความยุ่งยากวุ่นวายไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยรื่นเท่าไหร่นะฮะนะมันจะมีติดติดขัดขัดขัดแข้งขัดขาฉันมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างนี้เนาะนะคะก็ทนเอาเนาะคุณก็จะค่อยๆค่ะค่อยๆทำไปวันนี้ไม่ได้ก็ทำพรุ่งนี้นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะ คนวันศุกร์3ใบนะคะมี4เหรียญ มี7ดาบไอ้7ไม้เท้าทันโทษมี4ถ้วยคนวันศุกร์หงุดหงิดไหมอะวันนี้นะปวดท้องไหมอะปวดท้องหรือเปล่านะคะนะมี4เหรียญนะคะวันนี้ไม่ค่อยอยากพูดจากับใครอินดี้ฉัน <laughs> นะคะนะหรือไม่ก็เรื่องของการเงินนะมีแบ่งเก็บแบ่งใช้ก็ต้องเก็บดีๆนะคะนะรัดเข็มขัดสักนิดนึงใช้ประหยัดประหยัดนะคะนะบางคนก็อยู่เงียบๆวันนี้นะคะนะบางคนก็เปรกวิเวกนะคะบางคนกักตัวได้ไหมได้บางคนเดินทางออกจากเมืองใหญ่นะคะ แล้วก็มี7ไม้เท้านะคะวันนี้มี challenge หน่อยนะคะนะแต่ถ้าคุณไม่ย่อท้อคุณผ่านมันไปได้อยู่แล้วนะคะมี4ถ้วยก็อาจจะมีความหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างบางคนไม่สบายปวดเนื้อปวดตัวปวดท้องปวดไส้นะคะมีกรดมีแก๊สนะคะบางคนนะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคุณก็ยังอยู่ใน safe zone เทวดาคอยอวยชัยให้พรนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันเสาร์3ใบ นะคะ อ้าวคนวันเสาร์มาบ่อจี้ได้ยังไงฮะ แล้วก็มีคิงครับนะฮะ และก็มีอัศวินนะคะ เขาบอกว่าคนวันเสาร์วันนี้นะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยไม่ค่อยดีนะกระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะคะนะแต่อาจจะมีเรื่องของข่าวดีโชคลาภหรือว่าได้พบเจอคนสวยคนหล่อคนถูกใจนะคะนะบางคนได้รถใหม่นะคะบางคนมีวันนี้ต้องทำอะไรแบบบูบูนิดนึงนะคะนะต้องลุยต้อง ไฟด้วยตัวเองนะคะหรือว่าต้องมีการเจรจาคือได้อะไรไม่ได้มาง่ายๆนะคะนะอาจจะแบบว่า แล้วก็อีกในหนึ่งอาจจะมีการเดินทางแบบด่วนๆเกิดขึ้นก็ได้ในวันนี้นะคะนะตามนั้นเลยนะคะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของยานพาหนะใหม่ค่ะนะ ขอไพ่ทักพิเศษ แต่ว่าก็ได้ตังนะการเงินไม่ดีอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าก็ได้เงินเข้าอยู่นะคะนะทำอะไรกับเด็กๆก็ดีนะคะนะเด็กๆให้คุณนะ จบแล้วทั้ง7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ